Three, two, one.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวบาหลีกันครับ ตอนนี้เราก็มาที่เครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องนอนแล้วเพราะง่วงมากแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บาหลีนะครับ ก่อนเข้ามาเราก็ต้องทำการตรวจ การฉีดวัคซีนนะครับ อย่างน้อยก็ต้องสามเข็มนะครับ คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็ออกมาที่ สนามบินแล้วนะครับ ก็ผ่านตมมา คนรอเยอะมาก ดูดิ เยอะมากเลย นี่คุณกิตติ คุณกิตติมาถึงบาหลีแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่โรงแรมของเรานะครับ ที่นี่อากาศก็โอเคมาก ตอนแรกนึกว่าจะฝนตก เพราะว่าดูพยากรณ์อากาศมาเหมือนจะมีฝน อากาศดีครับ มีแสงแดด รู้สึกตื่นเต้นจังเลย ไม่ได้มา ต่างประเทศนาน
ทริปแรก ของสามปี
ในรอบสามปี เราถึงที่พักของเราแล้ว เราจะพักอยู่ที่นี่สองคืนแรก นั่นคือ บาหลีกูต้า เยลโล่บีชนั่นเอง เป็นห้องแบบ modern modern นี่คือโรงแรมของเรา เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไป หาอะไรทานกันนะคะเพื่อนๆ ที่นี่นะครับเราก็เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ที่นี่มอเตอร์ไซค์ถูกมากครับวันละสองร้อยบาทเองครับ ผมก็เช่ามอเตอร์ไซค์ขับนะครับ เพื่อจะได้ชมเมืองไปเรื่อยๆนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาถึงกันช่วงสี่โมงเย็นแล้วครับ เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะชมเมืองไปเรื่อยๆโดยการขับมอเตอร์ไซค์น่าจะได้แบบ feel ไปอีกกู๊ดอีกแบบเลยครับ
มอเตอร์ไซค์เยอะมาก เป็นถนนเล็กด้วยแหละ
และจุดแรกของวันนี้ที่ผมพามานะครับ นั่นคือ beach bar ครับลาบิซ่าบาหลีนั่นเองครับ ก็เป็นที่ที่ผมตั้งใจจะมาแล้วก็ plan มาเลยครับ ร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์บาหลีบาหลีครับ
บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ ดูดิ บรรยากาศดีมาก ข้างหน้าเราก็เป็นทะเลเลยนะ ดูดิ คนเยอะมากเลย แนะนำให้เพื่อนๆมานะ ที่นี่สวยมากๆ ดูดูดู นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยแหละ ใครว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับ Hi Jenny.
Hello.
Can you say something? This is my new friend. สวัสดีค่ะ
กินอะไรข้าวเหรอ
หิวข้าวครับ
โรงแรมเรานะครับก็ตั้งอยู่ใกล้กูต้าบีชเลย เพื่อนๆก็สามารถเดินมาเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้รถยังไม่มารับครับ เราก็เลยพาเพื่อนๆมาที่กูต้าบีชในยามเช้าๆแบบนี้เลยครับ ตอนนี้รถก็มารับเราแล้วนะครับ เป็นเช้าวันแรกของเรา เราก็จะไปเที่ยวกันหลาย ๆ ที่เลยวันนี้นะครับ สวัสดีครับ นี่พี่คนขับรถของเรา ก็จะเป็นพี่ที่ขับรถพาเราเที่ยววันนี้นะครับ เราก็จะไปกันประมาณสี่ที่นะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะครับ
The owner uh, from the black magic like that.
อืม
Uh, and then the forget the some lucky. Yeah, for that uh, we make the temple and the house.
อันนี้ไม่ใช่วัดนะครับ <laughs> นี่เป็นบ้าน แต่บ้านก็จะแบบทำเป็นเหมือนแบบ คล้ายๆวัดว่าบ้านแต่ละหลังใครมีฐานะ มีเงินหน่อยก็จะทำแบบอลังการเลย วัดที่นี่จะมีเป็นสามแบบนี่คือเป็นแบบวัดบ้าน
นี่ตัวเองบ้านนี้เขามีงานแต่งงานมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย
แบบที่สองก็จะเป็นวัดเหมือนวัดประจำ ประจำเอ่อตำบลประจำอำเภอ แล้วก็วัดที่สามก็จะเป็นเหมือนวัดที่จริงจังแบบเหมือนคล้ายๆอารมณ์แบบวัดพระแก้ววัดหลวงของเรานั่นเอง นี่นะครับเราก็มาถึงกันที่วัดอุลุนบานุดาตานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ริมทะเลสาบนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมต้องมีค่าเข้านะครับ เราจะต้องเสียเงินค่าเข้ากันก่อนนะครับ ผม
เออเหรอค่าเข้าวัดเนี่ย
เราเข้ามาแล้วนะครับ ตั๋วก็คน เอ่อ เจ็ดหมื่นห้าพันรูปีก็ประมาณ สองร้อยบาทนะครับ จะเป็นค่าเข้าของที่นี่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเล่นนะครับ นี่มาดูกัน วัดอุลุนดานุบาตัน หรือเรียกสั้นๆว่าพุลาบาตัน เป็นวัดประจำศาสนาฮินดู ที่ถูกก่อสร้างขึ้นกลางทะเลสาบบาตันตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เพื่อบูชาเทพเจ้าฮินดู ผู้ดูแลน้ำและทะเลสาบแห่งนี้นั่นเองครับผม วัดนี้เป็นวัด ศาสนาฮินดูนะครับ ก็ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณเกือบ สามสี่ร้อย ปีที่แล้วนะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่สำคัญของศาสนาฮินดูในเกาะบาหลีมากๆเลยครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมาก ดีมาก
หนาว
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฮันดาลาเกตนะครับ เป็นที่ที่ทุกคนต้องมานะครับ ที่นี่ก็นิยม มาท่องเที่ยวในการถ่ายรูปนะครับ ข้างในก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปครับ แนะนำให้มาแบบถ่ายเป็นคู่นะครับ เพราะว่าที่นี่มันจะเป็นเหมือนไฮไลท์ว่าต้องเป็นเหมือน feel แบบคู่รักอะไรแบบนี้ครับ มาถ่ายเป็นคู่นะครับ แล้วก็เสียค่าเข้าประมาณ สามหมื่น รูปีครับ ก็ไม่กี่บาทนะครับ เป็นเงินไทย แล้วก็ได้บัตรคิวมาครับ ไม่นานครับวันนี้ อากาศดีด้วยครับ ดูรอบๆครับ เดี๋ยวผมรอคิวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปข้างในนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวก็จะต้องมาถ่ายตรงนี้กัน เพราะว่าเป็นแบบไฮไลท์ของ บาหลีอีกหนึ่งสถานที่เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่รักกันนะครับ ในการมาถ่ายก็ สามหมื่นรูปีครับ แล้วก็รอคิวครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอนรูปนี้สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางขึ้นไปที่น้ำตกเลเก้เลเก้นะครับ
เราก็ต้องจอดรถไว้ตรงนู้นนะครับ แล้วเราก็มานั่ง มอเตอร์ไซค์ครับหนึ่งหมื่นห้าพันรูปีครับ ก็ประมาณ กี่บาทนะหนึ่งหมื่นก็ หนึ่งหมื่นก็ยี่สิบห้าบาท ประมาณห้าสิบบาทครับ มันเหมือนถูกนะ แต่จริงๆมันก็แพงนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากก็พอดีถนนเป็นถนนเล็กครับ ดีครับ ก็ได้ชมบรรยากาศของที่นี่ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนแบบหมู่บ้านนะครับ
เราก็ได้ประมาณ ครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวก็ถ้าถึงน้ำตกแล้วนะครับ
ธรรมชาติมากเลย มากเลย ก็จะเป็นหมู่บ้านด้วยนะครับก็ ดีอ่ะชอบอากาศแบบดีมากเลยเหมือนแบบเราอยู่แบบ อารมณ์ แม่ฮ่องสอนปายอะไรอย่างเงี้ยครับ
บาหลี
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทางเข้าน้ำตกเลเก้เลเก้แล้วนะครับ เราก็จ่ายค่าตั๋วกันอยู่ที่ห้าหมื่นรูเปียนะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบห้าบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปนะครับ ด้านหลังผมนะครับเป็นทางลงไปนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็รับรองว่าน้ำตกเลเก้เลเก้นะครับ เป็นหนึ่งในน้ำตกที่ผมดูมาครับ เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของบาหลีเลย แล้วผมก็ เลือกที่นี่เพราะว่าจริงๆน้ำตกมันเยอะมาก แต่คิดว่าน้ำตกเลเก้เลเก้น่าจะเป็นแบบ สุดยอดของน้ำตกที่นี่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปข้างล่าง นู่น ประมาณสิบห้านาทีเลยครับ เรามาดูกัน ประเด็นคือว่า ฮัลโหล ประเด็นคือว่าทางมันจะเป็นแบบ แบบ ลื่นนะครับ แต่ตอนนี้อาจจะโชคดีอยู่เพราะว่าจากเบื้องต้น ทางยังโอเคอยู่ แล้วก็ อาจจะเพราะใช่เพราะฝนมันยังไม่ตกเนาะ มันก็เลยยังโอเคอยู่ คุณกิตติต้องสู้นะ
เพื่อเพื่ออะไร เพื่อคลิปให้เพื่อนๆดูใช่ไหม
ใช่แล้วพาไปดูกัน
ครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยว ผมก็จะอัดไปเป็นบางส่วนเนาะและเพราะว่าเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่าเดี๋ยวแบตหมดเนาะ ไปเจอกันข้างล่างดีกว่า สวยมากเลย อยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลย สวยมาก นี้เราก็มาถึงกันที่วัดทานาล็อกแล้ว ถ้าเพื่อนๆจำชื่อนี้ไม่ได้ก็เป็นวัดที่อยู่ในทะเลนั่นเองครับ เราก็ซื้อตั๋วแล้วนะครับ นี่ตั๋วของเราครับ เอ่อ เอ่อ sorry two person Thank you ก็ตกคนละหกหมื่นรูปีก็ ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณค่าเข้าก็ประมาณร้อยสามสิบ ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเวลาจะ เข้าไป ชมสถานที่ต่างๆ ก็จะเสียเงินทุกที่ครับ ก็ประมาณนะครับหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าก็จะมีตลาดมีเสื้อผ้า คุณกิติเป็นไงบ้าง
หลับเพิ่งตื่น
คุณกิติเหนื่อย เดี๋ยวเราเดินไปสักพักนะครับ ก็เดี๋ยวจะถึงตรง วัดที่อยู่กลางทะเลนะครับ โอเค เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ฮัลโหล ก็จะถึงตัววัดแล้วนะครับ ตัววัดก็จะอยู่ติดกับชายหาดเลย ไม่ต้องเอาข้อมูลเยอะเนาะ เอานิดๆหน่อยๆพอ นี่นี่ดูสิสวยด้วย ข้างหลังก็จะเป็นทะเลแล้ว เป็นทางเข้า นี่อุ้ย เห็นแสงแดดแล้วสวยมาก
แสงแดดออกปุ๊บถอดไม่ใส่แว่นเลย
ถ่ายรูปคุณกิติ
สวยมาก ตามผมมาครับ
พาไปไหนอ่ะ วัดทานาล็อกก็จะเป็นวัดฮินดูนะครับ ที่ ถูก เขาเรียกอะไรอ่ะออกไปจากเป็นเหมือนเป็นเกาะเล็กๆครับที่ถูกสร้างขึ้นด้วยธรรมชาตินะครับ คือเป็นเหมือนเกาะเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นวัดของศาสนาฮินดูของของที่เกาะบาหลีนะครับเป็นซึ่งเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของที่นี่เลยนะครับ ตำนานนะครับเล่าว่าแบบโจ๊กๆนะครับ บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่วัดถูกสร้างใหม่ๆนะครับ ก็มีคนนะครับ มีแบบเขาเรียกอะไรชาวพื้นเมืองชาวพื้นบ้านพื้นเมืองครับ ก็มาสักการะแล้วก็วัดต้องการความสงบมากๆครับคราวนี้วัดก็เลยกระเถิบ กระเถิบวัดออกไปครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าวัดก็เลยไม่ได้อยู่กับ พื้นพื้นดินนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าวัดนี้ก็ถูกตั้งอยู่ที่เกาะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูครับ อยู่ด้านหลังผมเองครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ให้ดูแวบๆครับ เห็นไหม สวยมากครับ เพื่อนๆต้องมากันนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเกาะบาหลีเลยนะครับ วัดทานาล็อกนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครมาแล้วไม่มาวัดนี้นะครับ เหมือนไม่ได้มาเกาะบาหลีนะครับ เพื่อนๆต้องมานะครับ รับรองว่าเพื่อนๆจะชอบที่นี่แน่นอน <laughs> ฮัลโหล <laughs> ดูบรรยากาศสิครับ สวยมากครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูข้างข้างหลังผมนะครับ ดู เป็นไงบ้างคุณกิตติ
แล้วลงในทะเลแล้วเหรอเนี่ย
ลงมาแล้ว มีแดดด้วยแหละ ตอนแรก เรากลัวจะฝนตกมาก เพราะว่าอุณหภูมิวัน เอ้ยเขาเรียกอะไรอะสภาพอากาศวันนี้บอกว่าฝนตก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่โชคดีมาก ฝนไม่ตก เราก็เลยได้ภาพสวยๆ เพื่อนๆพร้อมยัง เดี๋ยวผมจะหันไปให้ดูแล้วนะครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เอง หนึ่ง สองสาม เดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องให้นะครับ เห็นยัง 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 นี่ เห็นไหม ถ้าเวลาน้ำขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำเลยครับ ดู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 ชอบไหมเอ่ย แต่คนเยอะมากเลยครับ คงจะได้ภาพที่แบบไม่มีคนยากมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างใน ไปเลยกันเลยครับ ที่นี่คลื่นแรงมากเลย แล้วนักท่องเที่ยวก็เยอะมาก เพื่อนๆดูดิ โอ้โห อยากให้เพื่อนๆเห็นจากสายตามากเลย ตรงนั้นก็คือส่วนที่ผมบอกมันจะเป็นตัวเกาะนะครับ ถ้าปกติน้ำขึ้นก็จะเป็นอันนั้นก็เป็นฝั่ง เป็นตัวเกาะนะครับ อันก็คือเป็นศาสเป็นศาสนาฮินดูนะครับ เป็นเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆวัดบ้านเราก็คือ แต่ว่าที่นี่เป็นเขาเรียกอ่าอะไรสักอย่างแต่ว่าเกี่ยวกับศาสนาฮินดูนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก น้ำทะเลอยู่ตรงนี้เลยดูนั่นไง น้ำที่นี่คลื่นแรงมากครับ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวนะครับ เราจะลงไปตรงไหนกันดี ตรงนี้ดีกว่าเนาะ คนเยอะแล้วก็อาจจะถ่ายรูปลำบากมากในการที่จะหาภาพแบบเดียวๆ คงยากมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง นักท่องเที่ยวเยอะมาก เพื่อนๆมาเที่ยวบาหลีก็อย่าลืมแวะมานะครับ ทานาลองนะครับ หรือว่าพูดแบบ ภาษาเราเนาะ วัดที่อยู่ในทะเลครับ ก็น่าจะมีวัดเดียวครับ แล้วก็ รับรองว่าต้องมานะครับ ดูคลื่นดิ คลื่นแรงมาก ถ้าเราไม่ได้นับถือศาสนาฮินดูนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้นะครับ ครับ นี่ก็คือตัวที่เป็นเกาะแล้วนะครับใกล้ๆมาแล้วก็ได้ทะเลด้วยคลื่นดิคลื่นคือแบบไม่ไหวอะแรงมาก ไม่ได้ให้ดูจริงอะไม่สามารถที่จะลงไปเล่นได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะไปนั่งทานกันเลย กินข้าวครับเราจะไปหาอะไรทานกัน โอเค ตอนนี้เราก็ เดินมาครับ จะเป็นทางกลับกันก็จะเป็นตลาด ก็จะมีของพื้นบ้านเยอะมากดูดิ เยอะมากเลยแต่มีแต่สวยๆนะ เพราะว่า เราก็ เนาะ ใช่ไหมครับ thank you. Thailand, yes. <laughs> ทุกคนก็จะถามเราตลอดว่าเป็นคนประเทศอะไร พอเราบอกไทยแลนด์ทุกคนก็จะ welcome นะ ก็จะแบบ พอรู้ว่าเราเป็นคนไทยเขาก็จะรู้สึกดีกับเรานะ เดี๋ยวเราเริ่มดูข้าวแล้วเราจะ เรารีวิวกัน นี่ก็จะเป็น นี่กินข้าวขอนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งร้านนี้กัน ว่าเราหิวมากเลยเราอยากอยู่ไหมก็ต้อง
ข้าวท่ามกลางแสงแดด
ก็จะเป็นข้างบน เป็นวิวข้างล่าง
สำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงด้วยสถานที่ทารานอสนะครับ ผมมีทั้งหมด สาม อี พี นะครับ นี่เป็น อี พี แรกนะครับ พอดีกลัวมันจะยาว เดี๋ยวติดตาม อี พี สอง อี พี สาม นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ